และตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้นะครับท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะฮะท่านบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธให้เกียรติเป็นประธานสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะวันนี้ได้เห็นถึงความโปร่งใสและมาตรฐานของการออกรางวัลยังไงบ้างฮะ
จากการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ให้เกียรติเชิญมาเป็น สักขีพยานในการตรวจอุปกรณ์แล้วก็ดูแลเรื่องการออกรางวัลเนี่ย เชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่ามีความโปร่งใสแล้วก็น่าเชื่อถือครับ
ครับดังนั้นถามอีกเรื่องเลยฮะท่านเลขาธิการฮะสำนักงานประกันสังคมมีของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนอย่างไรบ้างฮะท่าน
ครับสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับโดยการบริหารจัดการของท่าน สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านให้เกียรติให้นโยบายแล้วก็ทางสำนักงานได้กำหนด เป็นรางวัลหรือของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกันตนหรือสมาชิกประกันสังคมนะครับในสามด้านนะ เรื่องที่หนึ่งคือการลดเงินสมทบมาตราสี่สิบนะครับ จากร้อยละร้อยเหลือร้อยละหกสิบนะครับหรือลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองคือเรื่องลดขั้นตอนการฟอกเลือด หรือฟอกไตของผู้ประกันตนเดิมใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนถึงจะอนุมัติเหลือวันหรือสองวันอนุมัติครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สามคือเรื่องให้ของขวัญปีใหม่โดยการนำของขวัญไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ทุพพลภาพครับ
โอ้โหถือว่าเป็นของขวัญที่สำคัญจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและโอกาสนี้นะฮะทั้งท่านเลขาธิการและก็ผมสืบสกุลพันธ์ดีนะครับก็หมดหน้าที่ในการออกรางวัลแล้วลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ